คาเฟ่เปิดใหม่นั่งจิบกาแฟชมวิวน้ำตกแถมขนมเครื่องดื่มเขามีลูกเล่นเวอร์ Aomkod Cafe ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
ตก ชื่อ
ด้านในคาเฟ่เนี่ยเขาตกแต่งได้น่ารักมาก มีน้องหมีตัวเบ้อเริ่มอยู่ทั่วทั้งร้านเลย แถมมองออกไปด้านนอกเนี่ยก็เห็นธรรมชาติ feel ป่าด้วยส่วนเมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายจ้าอาหารคาวขนมหวานก็มีหมดแถมจัดโปรทุกวันอังคารกับพฤหัสอีก
ด้วย แถ
เราสั่งเซ็ตโชคลาภมาเค้กสตรอเบอรี่เขาเนี่ยแป้งนุ่มครีมละมุนมากกินเพลินๆได้หลายก้อนเลย
กิน
เครื่องดื่มก็จะเป็นโอริโอปั่นมาพร้อมลูกเล่นสุดขลัง ใครเป็นนักเสี่ยงโชคเนี่ยจะลองเอาไปลุ้นดูก็ได้นะ ส่วนรสชาติเครื่องดื่มเนี่ยก็ไม่หวานมากกำลังดีเลย ที่นี่เขามีชั้นสองด้วยนะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สุดอลังการ ใครชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยเนี่ยก็แนะนำขึ้นมานั่งชั้นสองได้ ส่วนเราก็ขอแวะมาแชร์ภาพสักหน่อย นี่สาวบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัว และไฮไลท์ของคาเฟ่ร้านเนี่ยก็คงเป็นโซนด้านนอกเนี่ยแหละ เขาตกแต่งจัดสวนได้เหมือน feel ป่ามาก ธรรมชาติล้อมรอบบรรยากาศดีสุดๆ เวลาเดินเนี่ยระวังเหยียบหญ้าละมอด้วยนะ นี่โซนน้ำตกคืออลัง